กลุ่มป่าแดดก้าวหน้าสระเกล้าดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในวันปี่ใหม่เมือง เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2568 เวลา 19 นาฬิกากลุ่มป่าแดดก้าวหน้านำ โดยดร.รุ่งปรีชา ปั่นแก้ว ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลป่าแดดเบอร์ 1 และผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 และเขต 2 เบอร์ 2 ถึงเบอร์ 7 ได้ร่วมกันทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและที่ปรึกษาเนื่องในประเพณีปีใหม่เมืองที่ได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ซึ่งยึดถือกันมาอย่างสม่ำเสมอ โดยมีคุณพ่อสมบูรณ์ กฤษณวณิช เป็นตัวแทนของผู้สูงอายุได้ให้ศีลให้พรภายใต้บรรยากาศที่ชื่นมื่นสำหรับดร.รุ่งปรีชา ปั่นแก้วถือเป็นบุคคลที่เสมอต้นเสมอปลายสิ่งไหนที่เคยทำก็ไม่เคยละเลย เป็นบุคคลที่มีคุณภาพของตำบลป่าแดด เคยเป็นกำนันตำบลป่าแดดมาแล้ว และยังเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลป่าแดดถึง 3 สมัย มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นยอมรับของพี่น้องชาวบ้านในมีผลงานที่จับได้ต้องได้อีกมากมาย และพร้อมกันนี้ ดร.รุ่งปรีชาได้ขอโอกาสได้กลับเข้ามาทำงานเพื่อสานต่อโครงการดีๆ เพื่อพัฒนาของตำบลป่าแดดเติบโตและแข็งแกร่ง เป็นตำบลที่ทันยุคทันสมัย และเป็นตำบลที่พี่น้องทุกคนภูมิใจ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน